จริงๆแล้ววันนี้เนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจจะเก็บเห็ดเลยนะครับ เพราะผมคิดว่าน่าจะไม่มีเห็ดให้เก็บแล้วครับ เอาก็มาโศกดีเทมือนี่ พี่น้อง โอ้ยมึงไงครับผม ดอกแรกครับผม ดอกหมานดอกแรกของเฮาเนาะครับ นี่พี่น้องเอ้ย ตัดเลยครับ มือนี้เก็บอย่างเดียวครับผม เก็บอย่างเดียวครับ เก็บเอาสนุกเด้อพี่น้องเด้อมือนี้เด้อ ล็อตสุดท้ายแล้วครับผม ไปแล้วครับ งวดนี้ก็หมดแล้วเด้อ นั่นดอกหนึ่งแปวกันเลย ผมบอกเลยตาไม่เจ๋งจริงเนี่ย หาบ่เห็นเด้อจังสีเด้อพี่น้อง อืมพูดนะมึงครับ อยู่ในดงนี่แหละพี่น้องเอ้ย สุดยอดครับผม ดอกงามแห้ง โอ้ยนี่ครับพี่น้อง ดอกหนึ่งครับ ปาดขาพี่น้องเอ้ย นี่ครับ มาอ่อนซ่อนแท้ พูดนะ มึง ไปตะกินแห้ง นี่เด็หัวหนึ่งครับพี่น้องเอ้ย โอ้ย อืม มันไม่มีหนอนเลยนี่ มันพอดีแห้ง นะครับ โอ้ยผุ่นฟ้าแฝดพี่น้อง นี่ครับผม อยู่ในดงหยานี่เลย เอาก็มาโศกดีเทมือนี่ พี่น้อง โอ้ย มังไงครับผม <gasps> ก็มาโศกดีแท้ ปาดพี่น้อง พี่น้อง ตัดออกก่อนครับ อืม มึงนี่แหละครับ ผมนึกว่าสิเบิร์ดแล้วได้นี่ ผมมาสำรวจซื้อๆได้นี่ มึงนะครับ งามแห้ง นี่ครับ ดอกหนึ่งครับ นี่นี่นี่ เขาว่าเขาสิลบเฮาเขาบ่ลบเฮาบ่ได้ดอก นะครับ บ่มีหนอนเลยพี่น้องเอ้ย งามแห้งครับผม พี่น้องดอกนี้ทะลุจอครับผม ใหญ่มากทุกคน ขางามแห้งครับ แต่ว่าผมเบิ่งข้างใต้ๆดอกอะครับผม เขาเป็นสี เหลืองแล้วครับผม ปล่อยให้เขาเป็นเชื้อต่อไปเลยเนาะ เฮาบ่เอาครับ แต่ว่าดอกใหญ่แห้งครับ พี่น้อง เห็นหมดน่ะนะ นะครับ อื้อหือ ไปเอาเลยครับ โอ้ยนึกว่าสิรอดผมติ ว่าสิรอดติ นี่เหลือปะนี่ผมก็เอาเห็นเด้อสิบอกให้ นี่ครับ เอามาตัดเลย บ่มีหนอนจักดอกพี่น้องเอ้ย งามแห้ง มึงเนี่ย ครับ งามโพดงามโพด เห็ด เจออีกแล้วครับหัวหนึ่งครับผมอยู่กลางมอสเลยพี่น้องเอ้ย มันก็พุดขึ้นมา เศษเท่าเลยนะเนี่ย งามแห้ง ครับผม ตรงนี้ผมคิดว่าใช่หัวเห็ดนะทุกคน แมนโมนี่อุ้ย แมนแล้วพี่น้องเอ้ยสองหัวครับ สามหัว แต่ว่าหัวนี่นิ่มแล้วครับ มีอีกบ่เนี่ย ป๊าดหัวนี่ หัวนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้อง ผมโอ้ยพูนะเสื้อของเขาอะ งามหลายพี่น้องเอ้ย ค่อยๆค่อยๆเหลานะครับ อืม โมมี่หนอนโมมี่หยังเลยนี่ เกลี้ยงคักโอ้ยดอกนี่ ดอกหนึ่งผ่านไปทุกคน เรามาเอาดอกนี้ อืมผลพี่น้อง ครับ คุณนะครับผม ป๊าด งามแห้งครับสองดอกนี่ นี่ครับเจอหัวเห็ดอีกแล้ว นี่พี่น้อง มีแต่รุ่นอย่างนี้เลยครับทุกคน เมืองเมือง พูดอะ มีแต่รุ่นแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวนี้ นี่ หัวหนึ่งครับ ไม่มีนอนอีกแล้วครับทุกคน สุดยอดอุ้ยดอกนั่นดอกนั่น ดอกนี้ดอกนี้ทุกคน มาเอาเลยครับ อือหือ โดนจ่อแล้วเราตัดอย่างนี้เลยก็ได้ ดูสิครับ อันนี้ก็ที่เหลือก็ให้ตัวอื่นกินแล้วกันเนาะ ตรงไหนอีกเอ้ยนี่ไงหัวหนึ่ง เห็นน้ำผมมาเนี่ย นี่ อืม ทุกคนมาดูดอกนี้กัน ผมเห็นอยู่ว่ามันอยู่ โอ้ย นี่ นี่เขาโดนกินแล้วแต่ว่า เรายังเอาได้เนี่ยไม่มีหนอนเลย อาจจะโดนทากกินนิดหน่อยครับบ่เป็นหยัง ไม่ใช่อุปสรรคนะครับผม ทุกคนเดี๋ยวเราเดินไปเลยครับผมไปหาตรงที่ผมชอบมากหาในมอสเนี่ยเพราะมันตื่นเต้นนะครับ ตื่นเต้นมาก เจออีกแล้ว นี่ โดนกินอีกแล้วเนี่ย โอ้โห โดนกินเยอะเลยครับทุกคน โอเค โอ้แม่เจ้า ดอกนี้ทุกคนโอ้ย ดอกงามแห้งโอ้ย ตาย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  ดอกสวยมาก โพดโพโพดโพ แล้วทุกคนเห็นอะไรไหมเนี่ยอยู่ข้าง ข้างหลังผมเนี่ย เห็นบ่ เดี๋ยวเอาวางไว้นี่ก่อน สองดอกนี่ นี่ ปาด เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ ปิดไว้ปิดไว้ นี่ครับ อีกดอกหนึ่ง มันไม่มีหนอนเลยครับ เออมีอยู่ถ้าเกิดตัดเข้าไปลึกๆตัดออก นะครับ โอเค ว้าวสวยมาก ทุกคนเห็ดอันนี้ดูสิ มันสวยมาก นั่นดอกหนึ่ง นี่ เห็นไหมเอ่ย นี่ครับ เอาเบิร์ด นี่ นะครับพอดีกิน นี่อีกดอกหนึ่งครับทุกคน สุดยอดเลย วันนี้ไม่มีคนตัดหน้าเรานะทุกคน เรามาเอาคนเดียวเลย สองดอกนี่คือใสกิ๊กเลยทุกคน หืม มีอะไรอยู่ในนี้หรือเปล่า นี่ขายาว ได้เลยนะครับมีถากหน่อยมานำ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหัวมันจะใหญ่พอให้เราเก็บไหมตรงนี้ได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 ้ขายาวเลยแหละ นะครับ สวยงามทุกคน เห็ดผึ้งขาน้ำตาลดอกนี้ สวยเกลี้ยงละมุนมากดูสิขาเขา ป๊าด ไม่มีอะไรมาตอมาไต่เลยอะ สุดยอดครับเห็ดผึ้งเกาลัดของเรา เดี๋ยวล้างมือก่อนนะครับทุกคน จริงๆแล้ววันนี้เนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจจะเก็บเห็ดเลยนะครับ เพราะผมคิดว่าน่าจะไม่มีเห็ดให้เก็บแล้วครับ ก็เลยไม่ได้เตรียมกล้องอะไรมาถ่ายนะครับ ก็กะว่าจะมาสำรวจดูเฉยๆนะว่า อ่า จะพอมีบ้างไหมนะครับผมกะว่าจะเก็บไปเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่ามันจะมีบ้างอะไรเงี้ยครับผม แต่ปรากฏว่า เขาก็มาให้เราเก็บเยอะเลยครับ ทุกคนดูสองดอกนี้ครับ นี่เห็นบ่เนี่ย เขาจงไว้ เขากะแย่เฮาเนาะครับ เราเหลือเขาไว้เนาะ เราไม่เอาเขาครับ นี่ ไม่มีหนอนเลยทุกคน เขาเกิดสวยงามมาก สุดยอด เปิดพี่น้อง สองดอกนู่น อุ้ย ว้าว สามดอกทุกคน ไม่ใช่แค่สองดอกเด้อ เอาดอกนี้ก่อน อืม อื้อหือ ทุกคน มันบ่มีหนอนเลยครับ มีถากกินนิดหน่อย นี่นะครับ ดอกหนึ่ง แล้วก็ดอกนี้ โอ้โห มีหนอนกินนิดหน่อยนะครับ ดอกนี้ ตัดออกเลย นี่ แล้วก็มีดอกเล็กๆ อยู่ข้างๆนะครับ ดอกนี้ก็สวย <laughs> สุดยอดเลยอ่ะ เบิ้ง นี่ก็หัวเห็ดทุกคน ใช่โบ ใช่ แต่ว่ามันเน่าเละตุ้มเป๊ะเลยทุกคน ไม่เอา นี่นี่ข้างๆนี่ครับ นี่สวยอยู่ อื้อหือ ดอกนี้คืองามมาก ว้าว สวยอีกแล้วครับ อือหือ หมานหมานหมานพี่น้อง โอเคครับ นี่ครับดอกหนึ่งครับผม ผมสังเกตดูนะทุกคน ดอกที่มันเริ่มจะเกิดอะครับ มัน มันเริ่มจะตายแล้วครับ คือหนอนมันเจาะ คือเจาะไปเลยอะครับ ตรงดอกอะเนี่ย อย่างเช่นตัวเนี้ย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย น่าจะรุ่นที่เกิดตอนเนี้ย น่าจะไปหมดอะครับผม โอ้ นั่นดอกหนึ่ง หัวยังสวย ทำไมผมมองไม่เห็นล่ะทุกคนเอ้ย พุทธะ อื้อหือ เห็นปะ อื้อหือ กลวงหมดเลย เห็นแต่หัว ดอกนี้อย่างงามเลยทุกคน ดูดิ มันอยู่กลาง กลางเดินเลยครับ อืม ไม่มีอะไรกินเลยมีแต่ทากนะครับ มาแทะและ เอาออกก่อน มันเป็นเมือกนะครับ ได้อยู่ได้อยู่ แน่ หลังจากที่เขาซ่อนตัวอยู่นานนะครับ เขาไม่ยอมออกมา ในที่สุดเขาก็ออกมาจากมอสแล้วนะครับผม ดูทุกคน อื้อหือ ป๊าดที่ชัว อื้อหือ ไม่มีหนอนเลย ครับ สวยมากทุกคนเลย มีอีกไหมครับ มีลูกน้องบ่ ในช่วงท้ายๆของฤดูกาลเห็ดนี่นะครับผมก็ เวลาเข้าป่าเนี่ยก็จะได้กลิ่นของเห็ดเน่านะครับผมสำหรับเห็ดเน่าเนี่ยเขาจะกลิ่นแรงมากนะครับ โดยเฉพาะเห็ดผึ้งหวานเนาะ เพราะว่าเขา มีลักษณะเฉพาะตัวก็คือว่าเขาดอกใหญ่นะครับผม เวลาเขาเน่าเสร็จแล้วเนี่ย ก็เหมือนกับคล้ายๆกับเนื้อของคนเราทั่วไปนะครับผม โปรตีนที่เขาเน่าแล้วเนี่ยเขาก็จะส่งกลิ่นเหม็นนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาเข้าป่าเนี่ยถ้าเกิดได้กลิ่นแบบตุๆกลิ่นเหมือนแบบเนื้อเน่าอย่างเงี้ยครับผม ก็ รู้เลยนะว่าเป็น เห็ดแน่นอนครับ นะครับ โอเค แล้วไปหากันต่อเลยครับ ดูดอกนี้ก็งามมากทุกคน โอ้นี่ไงดอกนี้ ดอกนี้ถูโดนกินไปแล้วยังไม่โตเลยนะครับ อื้อหือ นี่ครับ ทุกคนแล้วเราก็เจอแจ็คพอตใหญ่นะครับทุกคน ดูสิ อื้อหือ ปลา ยังไม่แก่ยังไม่แก่ ยังได้อยู่ครับ อื้อหือ ปลาดิโช อื้อหือ ใหญ่มาก ใหญ่มากทุกคน ดูสิ สุดยอดเลย ไป เจอดอกสวยอีกแล้วครับ นี่ อื้อหือ วันนี้มีความรู้สึกว่าสงสารเห็ด <laughs> เป็นความรู้สึกแปลกๆทุกคน สงสารที่ผมมาเก็บเอาเขาอะ จริงๆ จริงๆ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำไปไปวัดนะครับ เอาไปทำบุญเนาะ นะครับ นั่นอีกครับทุกคน นี่อีกดอกหนึ่ง อื้อหือ ไม่น่าเชื่อว่าจะเยอะขนาดนี้ ครับ พอดีเลยอะ ที่บอกว่าสงสารเห็ดนี่เพราะว่า ผมเห็นทุกดอกเลยทุกคน มันไม่มีดอกดอกไหนที่แบบมันลอดสายตาผมไปได้อะก็คงจะมีแหละ แต่ว่าคือผมแบบ ผมตาดีแห้งอะ เขาซ่อนอยู่ผมก็ไปเจอเขาอะ ถ้าเกิดผมเจอผมก็เกรงใจอยู่ ถ้าเกิดว่าจะไม่เก็บเอาเนาะ ก็ขอให้มีดอกที่เล็ดลอดสายตาไปกันละกันครับ เนี่ยดูสิ อย่างนี้ผมก็มาเจอทุกคนเอ้ย อืม มันก็เห็นแล้วเนาะ ให้ทำยังไงได้ ครับ มีแต่ เอ่อ เห็บนะครับ เจอดอกเล็กๆนะครับ มันเท่านี้เองอ่ะทุกคน ไม่เอาเขาดีกว่าครับ ปล่อยเข้าไปเลย นี่ดอกหนึ่งครับ ท่าทางจะสวยมาก แต่เราไม่เอาเนาะ ปล่อยเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูดอกนี้กันครับทุกคน อืม ยังพอได้อยู่นะเนี่ย นี่ดอกหนึ่งแต่เราไม่เอานะครับ ปล่อยไปเลย นี่ก็ดอกหนึ่งครับผม นี่แล้วก็ปล่อยเข้าไป ดอกนี้ก็ปล่อยไปครับ
และการตามล่าหาเห็ดผึ้งหวานของเราก็มาถึงจุดหมายของฤดูกาลนี้แล้ว แต่การตามล่าหาเห็ดป่าของลองรู้ดูเที่ยวยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ในคลิปหน้าผมจะพาทุกคนบุกป่าทึบและตามหาเห็ดชักแคนจารหรือเห็ดมันปูขาเหลือง หรือหลายคนเรียกเห็ดดำนั่นเอง สำหรับทริปการหาเห็ดผึ้งหวานต้องเอาไว้ในปีหน้า แล้วเรามาพบกันใหม่ในเดือนกรกฎาคม สองพั พันยี่สิบสอง สำหรับใครที่กำลังรอทริปท่องเที่ยวต้องอดใจรอนิดนึง อย่างโบราณท่านว่าไว้ ช้าๆได้พร้าเล่มงาม รับรองว่าคำโบราณนี้ใช้ได้อย่างแน่นอน ขอขอบคุณทุกๆท่านในการรับชมและการติดตามครับ คลิปนี้ผมลาไปด้วยฤดูใบไม้เปลี่ยนสีของเดนมาร์ก สวัสดีครับ บ๊ายบาย
I've been waiting, but there's no fault lines to crack and leave me aching. Thinking of the fallout, it leaves me numb, but it's something that might never come, so I'll be waiting here in your arms. I'll be waiting here in your arms. I'll be waiting here in your arms.